สวัสดีครับคำเตือนนะครับคลิปนี้เป็นการแชร์ความรู้เกี่ยวกับแนวทางการเทรดนะครับไม่ใช่คำแนะนำทางการเงินหรือว่าการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับเพื่อนๆควรตระหนักนะครับถึงความเสี่ยงที่มีโอกาสจะสูญเสียเงินนะครับทั้งหมดได้ในการเทรดนะครับและทั้งหมดนี้นะครับเป็นเพียงประสบการณ์การเทรดของผมเองนะครับที่นำมาแชร์กับเพื่อนๆนะครับนะเพื่อนๆสามารถฝึกฝนนะครับแล้วก็พัฒนารวมทั้งต่อยอดนะครับในแบบฉบับของคุณเองได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญครับนะครับความเสี่ยงในการลงทุนมีมากเพราะฉะนั้นควรศึกษานะครับหาความรู้นะครับก่อนที่จะลงทุนนะครับในการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับต้องมีความรู้ก่อนนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆเทรดเดอร์นะครับก็พบกับผมโค้ชเจนะครับในช่วงสายนะครับวันนี้นะครับก็สำหรับตัวแผนเทรด ตัวกราฟราคาทองคำนะครับ มีกรอบบริเวณแนว support นะครับที่ 2,362 2,363 นะครับแล้วก็มีแนวต้านนะครับบริเวณนี้นะครับที่โซน 2,396 นะ ตัวนี้จะเป็นกรอบแนวรับแนวต้านสำหรับการวาง setup นะฮะหรือว่าการวางแผนเทรดในวันนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่เทรดทองคำนะครับนะบริเวณนี้ก็จะเป็นกรอบของเขานะครับส่วนแนวรับโซนนี้เลยนะครับที่กราฟรับราคาไว้นะครับเพราะฉะนั้นถามว่าถือยาวได้ไหมวันนี้ก็ถือยาวได้นะครับถือตามกรอบนั่นแหละนะครับนะ โดยนะครับสัญญาณที่บ่งบอกว่าตัวกราฟเนี่ยมีโอกาสปรับตัวขึ้นได้ก็คือการทดสอบแนวรับและไม่สามารถ break out ลงไปได้นะครับจะเห็นว่ามีการเกิด fail break ลงมานะครับแล้วก็กลับไปอยู่ในกรอบเดิมนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยมีการ break out แนวเฉียงขึ้นมาแล้วนะครับนะแล้วก็เริ่มมีนะครับ volume buy เข้ามานะครับบวกกับปริมาณ ตัว volume buy นะครับตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่าเป็นโซนที่มีเทรดเดอร์นะครับเปิดออเดอร์เข้ามาเรื่อยๆนะครับนะ โซนนี้นะครับ ตอนนี้เราได้ไม้ buy ที่ 2365 แล้วก็นะครับ23นะครับ6 6เท่าไหร่นะ69นะครับในช่วงเช้านะครับก็โซนนี้เนี่ยเราจะวาง position นะครับแล้วก็ขึ้นไปเก็บ ตามกรอบนะครับซึ่งกรอบที่จะเก็บก็จะมีกรอบแรกครับ2380นะครับกรอบนี้จะเป็นกรอบแรกนะครับนะ กรอบที่2นะครับวันนี้ก็จะเก็บที่2393นะครับนะโฟกัสเก็บกำไรตามกรอบเลยนะครับ Stop loss นะฮะ2355นะครับนะตรงนี้ก็จะเป็น Setup Trade ในวันนี้นะครับแล้วก็ สามารถถ้า break high break low ได้จริงๆเนี่ยอาจจะ follow ตามนะครับนะอย่างเช่นถ้าเกิดว่ายืน 2,400 ได้นะครับหรือถ้า break low แล้วปิดแท่งในลักษณะของตัว bearish engulfing ได้นะครับนะ break low คือต้อง break low ของเมื่อวานนะไม่ใช่ low ของวันก่อนนะครับนะหมายความว่าถ้ากราฟทองหลุด 2353 ลงไปเนี่ยอันนี้อาจจะ follow sell ลงไปเก็บที่โซน 2328 35 นะครับนะหรือถ้ายืน 2400 นะครับก็ขึ้นไปเก็บที่ 2423 นะครับตรงนี้แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยวันนี้ก็ให้โฟกัสเทรดในกรอบแล้วก็ take profit ในกรอบกันไปก่อนนะครับในส่วนของตัวปัจจัยข่าวไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะครับก็จะเป็นข่าวดอลลาร์ปกติเลยนะครับก็คือจำนวนคนที่ยื่นขอรับสวัสดิการว่างงานเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับโฟกัสเทรดแล้วก็เก็งกำไรในกรอบเป็นหลักนะครับก็อัปเดตข้อมูลการเทรดนะครับกราฟเทคนิคคร่าวๆไว้ประมาณนี้ครับ